เลขกะหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยพี่น้อง
โอ้ยตรงๆ
อ่า
ครับตรงๆเลยหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ
เลยบ่แหลม
วิ่งศูนย์นี่
ปู
วิ่ง
นะ
วิ่งศูนย์
ศูนย์ตัวเดียว
ครับเลขออก
ผู้ให้
โอ
ห้าศูนย์นะครับเนาะ
วิ่งศูนย์ตัวเดีย้ว
ครับศูนย์ห้า
หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด
ครับศูนย์ห้า
ถ้าจับเวียนกันอยู่ในสุดแถวใต้
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์เก้าห้า
เลขครับ
แตกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
ครับ
เขาทั้งหมดทั้งหลัง
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาครับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วกดติดตามไว้เด้อครับผม
เห็นนะอ่าบาทนี้งวดติดตามงวดต่อไป
ครับ
ครับ
อ่ะ โอ้อันนี้ก็ไปเยี่ยมยามเนาะครั้งแรกเข้าไปในบ้านไปถึงเจ้าภาพก็บอกออกมารับสักทีบัดนี้
โอ้ยผมยังเบิ่งอยู่ปู่กันผู้ใดมันจอดรถ
ครับ
อ้าว
เรายานตัวปู
ซ่อมเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
รถจอดหน้าบ้านไปรีตัวว่าหันบ่
เอามาตามเลขลาวพัฒนาน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเห็นแล้วเนาะครับเนาะเข้าตรงๆ เอาไปยังบันมุนไปแท้ทุ่มนี่
เอาปู่บอกมาจุดธูปไหม
จุดธูปจนตัว
บ่โอ้
ครับ
เอา YouTube เขาพรรษา
มาพ่อแต้มผมมาจุดนำกัน
อ่ะ เออเดี๋ยวหมดเครื่องไว้กัน
จะได้พา ภาวนาตั้งสัจจะแม้แต่มามนุษย์ก็ต้องมีสัจจะ จะทำประการใดสิ่งใด ก็ต้องมีสัจจะ ดังนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญ ที่สุดของศาสนาพุทธ ที่เราได้นับถือเคารพสักการะบูชา เป็นอย่างยิ่งเป็นวันตรัสรู้ปรินิพพานวันสำเร็จ วันนี้เป็นวันครบ องค์ของพระพุทธเจ้า ที่ได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนั้น บัดนี้เราชาวพุทธทั้งหลาย คำว่าชาวพุทธนี่มันสำคัญ ตีความหมายมันถูก ก็ไม่ได้อธิบายอะไรไปมากมายก่ายกอง ขอให้ตั้งจิตอย่างเดียว เอาจิตเป็นที่ตั้ง จิตมั่นคง ให้กำหนดจิตทำดีทำชั่วทำบุญทำบาป ก็รู้จักก็เอาจิตเป็นที่ตั้ง จะทำอะไรถ้าจิต ทำได้ดังนั้นก็จึงจะสำเร็จ ตามความประสงค์ถ้าจิต ไม่ตั้งมั่นทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ขอให้ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ฟังอยู่ขณะนี้ ก็ขอให้มีจิต อันที่บริสุทธิ์เนอะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจิตบริสุทธิ์เช่นไร ก็ย่อมจะเข้าใจกันดี เสื้อผ้าสะอาดก็แปลว่าเสื้อผ้าบริสุทธิ์ กาย ขาวสะอาดก็ว่าบริสุทธิ์ ใจนี่อยู่ข้างในก็ให้บริสุทธิ์จึงเป็นใจดี ดังนั้น ในพรรษานี้ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจที่ดีที่งาม ดังนั้นเราก็จะสำเร็จ ตามความปรารถนาของเรา ทุกท่านทุกคน ขอเอาบุญกุศลเป็นที่ตั้ง ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อย แล้วแต่เจตนาแล้วแต่จิตจะคิดเอา ดังนั้นให้ประกอบคุณงามความดีตามความปรารถนาตามกาลเทศะตามกาลและเวลา ตลอดไปกาลนานเทิน
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุปู่ พี่น้อง เอฟ ซี วัน เวลา
วันนี้อาจจะพูด
ที่ รอคอย มาแล้วนะครับ
พูดยาวไปหน่อยนึง ซึ่งดีใจ กว่าจะมาครบรอบของวันนี้ มันไม่ใช่ธรรมดา และเรายังหายใจได้ถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่ง
ปูให้ดีนะครับพี่น้อง
ฟังนะผู้อยู่วัดมานาน ฟังให้ทำความเข้าใจให้ได้ คนเราถืออะไรก็ไม่ดี ต้องมีองค์ธรรมสามประการ เป็นที่ตั้ง สามประการนี่มีอะไรตอบได้บ่
เอา ฟังให้ดีพี่น้อง เอฟ ซี องค์ธรรมสามประการ
ธรรมสามประการ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
เออถูกต้อง ยึดให้มั่น แล้วก็มีองค์ธรรมอีกประการหนึ่งก็คือองค์ธรรมเหมือนกัน มีสองอย่าง องค์ธรรมนั่น มีแค่สองอย่าง อันนี้วันนี้จะพูดเรื่ององค์ธรรมเนอะ
ครับปู่
เพราะมันเป็นวันพระ
สองอย่างก็สิทำดีกับทำชั่วซั่นตั่วปู่
อืมถูกต้อง อย่าทิ้ง
ครับ
ใจมาเป็นที่หนึ่งละ ฟังให้ดีนะ
ครับ
ใจมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ต่อมาถ้าใจดีก็จะมีอะไรล่ะ คุณงามความดีสองอย่าง ทำบาปกับทำบุญ จะมีองค์ธรรมอีกสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างที่ตอบนะ
ครับปู่
อยู่ไหนก็มีได้แม่นบ่
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ไหนก็มีได้แม่นบ่
ครับนั่งอยู่เรือนก็มีได้
ตรงนี้ก็มีได้นี่
ครับ มีได้
อืม แล้วก็ภายในเจ็ดวันนะนี่อย่าทิ้งเจ็ดวัน เจ็ดวันจะครบรอบอะไร
ครบรอบหนึ่งอาทิตย์
อ่าว่าเจ็ดวันครบรอบอะไรคือมันจะครบรอบวันพระ
เอาพี่น้อง FC พอเตรียมแพ้
มันจะครบรอบวัน
ตรงตัวเลย
วันพระ
เออ
อันนั้นมันก็ตรงไป
ครับเอาฟังเบิ่ง
ไปสอบนักธรรมตรีธรรมนวกะบ่ได้หรอก
ฟังเบิ่งซอยกันพี่น้อง
อย่างนั้น
เอฟ ซี เอ้ย
อืม
เอาแปลซอยกัน
มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะ
เออ
ครับ
มันมีปลาใหญ่
อืม
ครับ
วันนี้เป็นวันพระใหญ่
ครับ
วันนี้มีแต่องค์ศีลองค์ธรรม คนเราถ้าทุกคนที่มาอยู่ถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีองค์ศีลองค์ธรรมรักษา บ้านเรือนเคหสถานย่อมจะมีของดีรักษา เข้าใจแล้วเนาะ
ครับผม
ปูจบได้ยังเนี่ย ได้ละเนาะ
ครับ
เอาขอความสมมุ่งมาตรปรารถนา ตาม วาระ เรานี่ถือว่าดีละมาถึงได้วันนี้ สาธุ มาเจตนามาวันนี้จะมาบอกให้เอามาวางนี่
ครับปุ๊
นะ
ครับ
มันจะได้รู้เรื่องไวๆ
ครับปุ๊ เตรียมกระดาษไว้
เอากระดาษมาวางเนี่ย แล้วเตรียมผู้เขียนพร้อมเลยเขียนให้มันถูก
ผู้เขียนหรือเปล่าครับ
เป็นหน้าที่เขียน
เอา เอาให้ลูกหลานเขียน
ครับ
วางไว้ พร้อมยังน่ะ
ครับ
วางบนนี่
ครับวางแล้วปู่
วางอ่ะเขียน ทางนี้ให้มีหนึ่งมีสองมีสาม มีหนึ่งมีสองมีสาม จบยัง
ครับ
เขียนเขียนยาวลงมาอย่างนี้นะ
ครับ ครับปู่
มีหนึ่งมีสองมีสาม ตัวนี้มีสอง มีเจ็ดมีเก้า มีอะไรมีสองมีเจ็ดมีเก้า
ครับปู่
แล้วทางนี้จะมี เก้ากับหนึ่ง
ทางด้านด้านด้านหลังใช่ไหมปู่
ด้านทั้งนี้ที
ครับครับเก้ากับหนึ่ง
อืมอืม
คือนี่เลขหนึ่งสองสามนี่จะอยู่แถวหลัง
เจ้าหน้านี่
แถวกลางขึ้นมา
ครับปู่สองเจ็ดเก้า
แถวถัดขึ้นมานี่ จะมี
สอง สองกับหนึ่งคือ
สองเจ็ดเก้า
ครับ
ครับ
แล้วมาทางนี้จะมาหนึ่งเก้า
สองกับหนึ่ง
แล้วมาทางนี้มีศูนย์ตัวเดียวโคโล
อืม
เขียนเป็นบ่เนาะ
ครับใส่เก้าใส่หนึ่งนำอีก
หนึ่ง
หืม
ก็ได้ยินว่าเก้ากับหนึ่ง
เก้าศูนย์เป็นสิบปู
ศูนย์อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าสุด
ครับปู
ถ้าเรานับด้านนี้ไปมันก็จะมีศูนย์ แล้วก็หนึ่งเก้า นี่บ่ล่ะ แล้วก็สองเจ็ดเก้า
ครับ
บ่บ่
แล้วก็หนึ่งสองสาม
แม่ปู
วงกลมเบลอเทอเลยสาม
วิ่งสามไอ้
วงกลมไม่ได้วิ่งสามเนอะ
เดี๋ยวโอ้วงกลมเสือ
วงกลมไว้ สามเบลอเทอเลย
วงใหญ่กว่าตัวลุยตัวนี้
ปูครับ
ปูเบิ่งก่อน เอาเปิดบ่นี่
เปิดครับ
เปิดอยู่เลย
เปิดเลยครับปู
บ่ได้เบิ่งให้
เปิดไป
เปิดเปิด
เปิดไปตลอดเลย
อืมเปิดอยู่
อย่าทิ้งคำบอกที่ครั้งแรกนี่เนอะหนึ่งสองสามนี่เนอะอย่าทิ้ง
ครับปู
อย่าทิ้ง
ลูกหลานเขียนถือบ่ปู
บ่ถือ
เด็กนะครับเด้อ
อธิษฐานจิตใส่อีกก่อนพี่น้อง ปังๆแม่นๆ ปวดขานั่งดำมาเลย
เก่ง
เอาพี่น้องซี่
เก่งเก่งเก่ง
ปูสี่ตัวใดนะครับ
เก่ง
เอาซุ่มของให้พี่น้องเขาเบิ่งไก่เนาะครับเนาะ
โอ้ ศูนย์เจ็ดสามนะพี่น้องเด้อตัวเก่ง
เก่ง
แถวเทิงบ่ปู เอาพี่น้องซี่ศูนย์เจ็ดสามครับตัวเน้นๆ
นะ ศูนย์เจ็ดสาม ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ลาวพัฒนารอบวันจันทร์เด้อพี่น้องซี่ วันที่ยี่สิบสองนะครับ
เอาปูจับไม่เดี๋ยวปูออกไปตั้มๆไว้ละปู
ครับ
เออไว้นี่โอเคโอ้บาดเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เอาให้แตกอีกเด้อปู
ครับอืมให้แตกสามตัวเลยงวดนี้
ครับผลงานรอบที่แล้ว
อืม
ครับผลงานรอบที่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
จะว่าอย่าทิ้งศูนย์
ครับ
รอบที่แล้ว
ครับ
ที่แล้วเนี่ย
เอาแคปหน้าจอครับผมเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะ คอยสุขๆมันๆกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผ
สวัสดีครับปู่ครับ
ม